โจ้เจริญครับพี่น้องครับเติบเพียงหมวกสี่สิบครับโจ้เจริญ
โจ้เจริญ คะแนนได้หลายๆเป้าหมายคือเลขสามร้อยแปดสิบหกเลย ขอทีมงาน จง โชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปไปลูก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 ไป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 
เบิ่งกันไปก่อนนะครับเพราะว่า ไอ้ปากไม่มันแบบติดไปก่อนอยู่เด้อ
ถามนิดๆนะครับพี่น้องครับ ล่างไปล่างไปลูกล่างไป
การเดินทางดีมากๆนะครับ การเดินทางดีตีเป็นขีดเป็นขึ้น ระบบการทำงานต่อเนื่อง
เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ โจ้เจริญครับมื้อนี้ครับมาความดีครับ หลังจากผ่าทางที่มาลายมือแล้วนะครับโจ้เจริญครับ
ระบบการทำงานต่อเนื่องนะครับ จันโตนิดๆ หัวไฟเปิดเรียบร้อย
รอระบบหางนะครับพี่น้องครับ
กลางออก แหลมออกหางตี
ดีครับ อ๋อนะครับเห็นแล้วเห็นแล้วครับครับพี่น้องครับ เบาลงมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ อย่างแพ้แพ้ลงมาเลยครับ
จับเลย
โจ้เจริญครับ
เป็นผู้สั่งการ ฝากเอาแจ้งด้วยพี่น้อง
ตามช่องเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ
สบายใจในการรับชมนะครับถูกทำแบบนี้ กินกันที่ลูกล่าบอกเขากับเขา
นี่ครับไปโยคะแล้วนะครับ ไปโยคะแล้ว ตามลงมา
ลาตลา ปากลงมา